อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะคุยเลย
ว่าเอาชี้นิ้วเอามือออกเอามือออกน้องชื่ออะไรคะ
ค่ะ
เอายืนนิ่งนิ่งยืนนิ่งนิ่งยืนนิ่งนิ่ง
พี่ยืนนิ่งๆเนี่ยกระโดด
พี่ยืนนิ่งนิ่งดิมือเอาออกมือเอาลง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 มือเอาลงเนี่ยเอาลงเอาลงไม่ต้องชี้นิ้วไม่ต้องชี้นิ้วยืนนิ่งนิ่งยืนนิ่งนิ่ง
นอยไปยืนตรงกลางเวทีสิคะลูก
แล้วพูดนะอย่ากระโดดอย่ากระโดดชื่ออะไรคะ
สุรินค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
น้อยค่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนคะ
อนุบาลคำหนึ่งค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนสุวิทย์ค่ะ
วันนี้จะมาแสดงความสามารถพิเศษอะไรคะ
เต้นเต้นลูกเต้นลูก
เต้น
เต้น
ทำอะไรคะ วันนี้หนูจะมาเต้นหรือร้องเพลงคะ
เต้นดิลูก
ฮะ ตอบเร็ว
เต้นเพลงอะไรคะ
เต้นจะเต้นเพลงอะไรคะ
กินตับค่ะ
กินตับ
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะเอาเร็วอ้าวเร็ว
หนึ่ง
สองสาม
ร้องเอง
ร้องเองเร็วเร็ว
ไปเที่ยวกันไหม
มึงตบมือกันได้คุณ
ไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้ว
อยากหลูอยากเล่นเปย์นี่กัน
แล้วพี่จะไปกินตับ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 
จบยัง
จบยังลูก
จบแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะด้วยเอาใหม่เอาใหม่ละลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเร็ว
ลุกขึ้นสวัสดีเลย ลุกขึ้นสวัสดีสวยๆสิ
ขอบคุณค่ะ
ย่อเข่าด้วยสิลูกเวลาไหว้อะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไหว้ ย่อดีๆ
ย่อสวยๆลูกก้มหัวแล้วก็ย่อสวยๆอ่ะก้มหัวลงย่อเข่าด้วย
เอาใหม่ดิเอาดีๆดิ เอาย่อด้วยย่อด้วยสิ
ย่อเข่าด้วยสิคะเข่าหนูอะย่อไม่ลงเหรอ
เฮ้ยลิงมันบือ มันบือลิง
พยายามจะดู
มันบือ มันบือลิง
ไหนหน่อยอ่ะ
เนี่ยลิงดูลิงก่อนดิ ทำไมไม่หยุดสักทีคนนี้ มันเป็นไรน้องอ่ะเป็นไร น้องเป็นไรอ่ะน้องเป็นไรกัน
มาเลยตีเต้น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 
อย่าไปถีบน้องนะ พอได้ยังพอได้ยังไหนถ่ายป้าเขาดูหน่อยดิ เขาได้ดูลูกว่าลูกมึงโว้
โอ้หัว
ก็ได้รู้ว่าลูกมึงอ่ะสุดยอดแค่ไหน พอได้ยังอ่ะแสดงโชว์จบยัง โชว์ลิงจบยัง
น้อยดูตีหลังกายว่าไงแล้วนานปวดนะ
ดู นะ เป็นตั้งแต่1 ขวบกว่านะคะคนนี้ นั่นสะพานโค้ง
ตีหลังกาย
เหนื่อยไหม
อ่ะหมุนหมุนให้ก็ดูเอาตีลังกา
อ๋ออีกทีโอ้ ปมมือที่มือ เก่งตบมือตบมือตบมือเอาแล้ว
จบจบจบ ไอ้อ้วน
เอาสะพานโค้งก็เป็น หลายเรื่องเด็กคนนี้เอาเล่า นั่นได้สอนไหมไม่ทำเองเป็นล่ะลิงน่ะ
ไม่ ต้น
คนเกิดเป็นลิงทำเองได้ล่ะ หลายรอบแล้วเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
นอดนอดเอาขวด
เจ็บไหมอะเจ็บไหมอะเจ็บไหม เจ็บไหมเฮ้ยโคยอะก็แต่เดี๋ยวลูกมึงคุณ โอ้
หมอ
ย เหนื่อยยังมึงดูหน้าเหนื่อย
ไม่เหนื่อยดีน้องคนเติม ดูได้แล้ว
บ้า ลูกมึงยะบ้าโยอีคุณนะกูจะบอกให้อันนี้ก็บ้าโยเหมือนกันพี่กับน้อง ตะปานโค้งพักเดียวแล้วกัน
พี่น้อยไปเอาดาบมาให้แม่สิ
เดี๋ยวดาบมาฟันเด็ก เอาฟันดาบมาฟันเด็กสองหมูสองหมูสองลิง ทำไมเนี่ยนั่น
บาพลัง
มึง พอตะ เหนื่อยแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดิ บ๊ายบายดิ เป็นไงอ่ะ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 ลิงบ๊ายบายลิงบ๊ายบายก่อนแม่มัด
ไปแล้ว
ถึงบายบายก่อน
แม่มัด แม่มัด
พี่มากินยามาพี่มา
แม่มัด แม่มัด แม่มัดมานี่มา มาหอมแก้มก่อนมาเร็วจ้า โอ้ยระวังเดี๋ยวเหยียบหัวพี่หน่อย
แสดงหู บันโดโร
พอแล้วนะ
วาลิงนุ
พอแล้วนะ พอแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายกันหน่อยหน่อยบ๊ายบายกันบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายกัน บ๊ายบายยังบ๊ายบาย
พี่น้อยมา
ส่วนลิงไม่ต้องละพอแล้ว